มาแล้วสำหรับใครที่ชอบทานของแซ่บต้องร้านนี้เลย ร้าน โอเอ็กซ์ ยำแหนมที่พร้อมเสิร์ฟความจัดจ้านกับเมนูยำที่มีให้เลือกหลากหลาย มีทั้งยำปลาดุกฟูที่ให้เนื้อปลาดุกฟูแบบจุกๆ รสชาติจัดจ้าน น้ำยำสามรสไม่ว่าจะเผ็ดเปรี้ยวหวานครบรสราดบนปลาดุกฟูทอดกรอบๆวัตถุดิบสดใหม่ที่สำคัญ signature ที่พลาดไม่ได้คือยำแหนมข้าวทอด รสชาติเผ็ดแซ่บลงตัวสุดๆ ทานคู่กับข้าวทอดที่กรอบนอกนุ่มใน กลิ่นของพริกแกงหอมเข้มข้น กินเพลินจนหมดจานกันเลยทีเดียว ราคาเริ่มต้นที่ 35 บาทเท่านั้น เย็นนี้แวะมาลองกันได้ที่ร้าน โอเอ็กซ์ ยำแหนมล็อก C13 โซนมาร์เก็ตตลาด RN Yard ค่ะ